สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปแรนดอมนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้น ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวได้ทางไลน์นะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่าง ข้างๆปุ่มแชร์ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมัครและอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันรู้นะว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง เธอเองก็ไม่สบายใจในการเปลี่ยนแปลงนี้ เราอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ เธอก็ยุ่ง ฉันก็ยุ่ง ต่างคนต่างมีภาระ ต่างคนต่างมีงานที่จะต้องทำ แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่าเธอยังเป็นคนที่ฉันรักเสมอนะ ฉันวางแผนที่จะสร้างอนาคต สร้างความมั่นคง เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันกับเธอ ไปยาวๆในอนาคต เราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่น เต็มไปด้วยความมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ฉันอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยนะ เพื่ออะไร เพื่ออนาคตของเรา และฉันก็รู้ว่าเธอเองก็ทำงานหนักเช่นกัน เราสองคนน่ะ ต่างเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน แม้ว่าเราจะมีปัญหาอะไร ฉันก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะปรับความเข้าใจ แล้วก็สามารถไปต่อไปต่อได้ เรามีความมั่นคงที่ให้กัน เรามีความรักเป็นที่ตั้ง แล้วมีความเข้าใจเป็นที่ตั้ง แล้วฉันก็หวังว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ การที่เวลาไม่ตรงกัน การที่ภาระหน้าที่เยอะต่างๆนี้ไปได้ ด้วยความเข้าใจและไว้ใจและเชื่อใจ เธอยังเป็นคนที่ฉันรักเสมอ และก็เป็นคนที่ฉันเนี่ยอยากมีอนาคตร่วมกัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายของฉันคือการมีเธอในชีวิต เธอไม่ต้องกลัวนะว่าฉันจะเปลี่ยนใจหรือฉันจะไปหลงไหลกับอะไร เพราะฉันมั่นใจแล้วว่าเธอคือคนที่ใช่ และฉันก็อยากจะให้เราอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยไปนานๆ เพราะฉะนั้นฉันจะทำหน้าที่ที่ฉัน เอ่อ อยากทำให้เต็มที่เพื่อความรักของเรานะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีพิจิก ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุล ขออีกหนึ่งใบและราศีกรกฎค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ใครอยากสมัครสมาชิกนะ มี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ใครอยากกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย